ไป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 สวนพุ่น เฝ้าแท้มานี่ก็ได้ เฮ้ยขึ้นแลนน้ำกลนดีแท้ไปไปหนี
ไปเด็ดไปเด็ด
เอา
มานี่มานี่อุ้ย
บ่ได้ง่วงไหม
ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ไปไปสวน
โอ้ยเฝ้าไป เบิ่งอันนี้ก่อนเบิ่งอันนี้ก่อน
ไม่ยังละบัดนี้
หลวงปู่ผ่าน ผ่านตลอด เฮีย
โอ้
เห็นบ่ คนโรงพยาบาลเมื่อกี้นี่ก็มีละ ผ่านตลอด
สนะเขาเนี่ยนะเนี่ย
เออ
โอ้
เจ้าเสียบ่ เขามาให้แล้ว70,000มึงบ่ปล่อยเลย
เอาคือบ่ปล่อย
อยากได้72,000
โอ้
นี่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 
ไม่ยังหั่น
ลมบุญมีไปจะมีไปพี่มีไป
มีแล้วอยู่เฮียนก็มีอยู่ ลูกสาวมันซื้อมาไว้ประจำเนี่ยของข่อยว่าจังได๋ออกมาแล้วซื้อมาเลย
หืม อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เอา
เอาบันเวิดอยู่
มีหยังอีกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดดิปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดมีไปมีไปนี่พี่มีไป
เออ เอาไว้เฮ็ดหยังหลายแท้
อุ้ย นี่พ่อใหญ่ดิด เขาให้อีกแล้วนี่
ให้อีกแล้ว
เออ90,000คิดว่าปล่อยเลย
โอ้ยคือบ่ปล่อยแหน่เอาไว้หลายแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยอยากได้92,000
อยากได้หลายกว่าอันนั้นอีก
เออ
โอ้ยปล่อยจักองค์แหน่พอได้ใช้หนี้ข่อยแหน่
หืม
ว่าก็เว้าเถอะเนาะ
ไม่ยัง
ซุมมักอวดมักอ้างนี่ มื้อเช้า ข่อยไปพ้อ ข่อยลงไปศูนย์ อัน ศูนย์บุญมาหั่นล่ะ
อืม
รถไปติดไฟแดง
เออ
ติดปุ๊บ ลงไอ้ ลงจากฟุตบาทมาเลยเร็วๆบ่ฮอดพยานรถตำแหม
เออ
เฮียว่าสิว่าย่างบ่ใช่รถเก๋งอะ
เออ
เฮียเขาก็เซยเลยเนาะ ง่วงไปหารถอย่างปิกอัพ เฮียเพิ่นว่า เขาก็เซยแล้วเนาะ เขาก็หันหน้าหนีเขาก็โบกมือให้เพิ่นเพิ่นว่า
เออ
เออเอ้ย บัดนี้ รถสิบล้อมาลีๆมาจอดไว้ อันเลี่ยๆนอก ปิ๊กปิ๊กเถอะเพิ่นว่า
อืม
เออดึงออกมา เนี่ยเพิ่นว่า
อืม
ว่ากูก็มีสิว่าที่เราข้อยก็เห็นปากบุมบับบุมบับแล้วกูก็มีก็สิว่าเลยบางทีว่าบางทียกขึ้นไป ของกูสดกว่ามันก็สิว่าแล้วเออบางทีว่า
เออ
มีอยู่ก็สิว่าแล้วเฮาเบิ่งปากอะ
เออ
อันนี้ก็สิว่าเอาไหมก็สิว่าเพราะว่านี่ล่ะ ว้ายว่ะ ซุ่มขี้อวดขี้อ้างเอ้ยคิดว่าอยู่บัดนี้อันนี้ทางพุ่นมา บัดนี้ รู้ๆไปพุ่น เขาก็มาเปิดประตูกลับมาหม้องเก่าอีก บัดนี้บักกันนี่จกเงินเช้าทึกจามไอ้ออกมาพร้อมเนาะ
อืม
เฮียว่าสิว่าเออก็สิว่า กูมีอันกูก็มีอันนึงกับเงินพร้อมก็สิว่าพุ่นตัวเพิ่นว่า เบิ่งปั๊บเบิ่งเดาเอา สนอก
แม่นพระอ้างหยังกันพระยดิษเดี๋ยวนี้
อ้างพวงมาลัย
อ้างพวงมาลัย
เออ
อืม
พวกคนขี้อ้าง คือจังเจ้านี่ล่ะหี
เออ
ไปดอก
โอ้ยเฮียหาผีปอบเอ้ย เขาบ่ได้มาอ้างเขาซื้อขายพวงมาลัยกัน
ขี้อ้างตัวหัน
อืม